สวัสดีค่ะพบกับฐาปนี ชาแนลนะคะ วันนี้ป้าถาก็จะมาแกง คั่วมะระ กับหมูนะคะ หมูสันในนะป้าถาใช้หมูสันในนะ เพราะว่าป้าถาไม่ค่อยกินมันนะป้าถางดของมันๆป้าถาก็เลยใช้สันในสันในนี่ คือมันจะนุ่มกว่า ตรงอื่นของส่วนหมูนะคะ สันในมันจะนุ่มกว่า แล้วก็เราก็จะได้เคี้ยวง่าย แล้วก็พริกแกงนะคะ แล้วก็กะทิ ไปค่ะ เราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยนะคะ กะทินะคะเรามาใส่กะทิกันเลย ตามด้วยพริกแกงนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย แต่ป้าถากินเผ็ดไม่มากนะ ป้าถากินเผ็ดนิดเดียว อันนี้เป็นพริกแกงภาคกลางนะคะ ป้าถาไม่ได้ตำเองป้าถาจะซื้อมาไว้ใส่กระปุกไว้อย่างเงี้ยแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ทำไมป้าถาต้องบอกว่าเป็นพริกแกงภาคกลาง เพราะพริกแกงภาคกลางเขาจะไม่เผ็ดมาก แต่ถ้าเป็นพริกแกงภาคใต้เขาจะเผ็ดร้อน เพราะก็จะมีพริกไทยผสม ของภาคกลางจะไม่ค่อยเผ็ด เผ็ดน้อยๆนะคะ อันนี้แค่นี้ป้าถาก็เผ็ดแล้วเนี่ย ของป้าถา ป้าถาก็ทำอาหารง่ายๆ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ อาจจะเครื่องปรุงไม่ถึงกับคนอื่นเหมือนคนอื่นเขา แต่เรากินตามที่เราต้องการนะคะ ทำไม บางท่านอาจจะบอกว่าอ้าวป้าถาทำไมพูดทุกคลิปเลย คือบางท่านเข้ามาใหม่ ก็ ไม่รู้เนาะ ว่าป้าถาทำไมต้อง พูดทุกคลิป ป้าถาก็อยากให้คนที่เข้ามาใหม่ ดูด้วยว่าดูว่าวิธีการทำวิธีการดูแลตัวเองของป้าถาเป็นยังไง ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาให้กำลังใจป้านะคะ แล้วก็ทั้งที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ใส่หมูนะคะทุกคน อันนี้เป็นหมูสันในนะ ป้าถาใช้หมูสันใน ซึ่งหมูสันในเขาจะไม่มีมัน แล้วก็จะเป็นส่วนที่นุ่มที่สุด แต่สันคออ่ะมันนุ่มก็จริงแต่ว่ามันมีมันไงคะ บางคนก็บอกทำไมไม่เอาสันคอเพราะสันคอมันจะนุ่ม สันคอนุ่มแต่ว่าเขามีมันติดค่ะ ส่วนป้าถานี่เอาแบบไม่มีมันติดป้าถาก็จะใช้ สันในนะคะ ป้าถาใส่เกลือหน่อยนึงก่อน เกลือมันจับก้อน เกลือชมพูนะคะทุกคน มะระป้าถาก็จะ หั่นแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือไว้ เพื่อที่มันจะได้ไม่ค่อยขม ใส่เลยนะคะ เติมกะทิลงไปอีก ใส่ไปหมดเลยเนาะ ใส่ทีเดียวเลย ปิดฝาไว้ก่อนนะคะรอให้เขาสุกก่อนแล้วเราค่อยมาปรุงรสกันค่ะ พอเติมกะทิไปเยอะไป ลงไปน้ำมันเลยไม่แดง น้ำมันเลยออกขาวๆ เราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ ถาก็จะใส่น้ำตาลเนาะ แล้วก็น้ำปลา แกงกะทิป้าถาก็จะใส่น้ำปลาแทน ซีอิ๊วขาวนะคะ แค่นี้ค่ะป้าถาใช้น้ำตาลตัดแทน ผง นัวผงรสดีอะไรพวกนี้ป้าถาจะใช้ น้ำตาลแทน ป้าถาจะไม่กินเผ็ดสีสันมันก็เลยจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะคะ เติมน้ำปลานิดนึง ตั้ง ให้มะระมันนิ่มอีกหน่อยนึง ตันหน่อย น้ำตาลทรายแดงนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะทุกคน เราชอบกินแบบไหนเราปรุงรสแบบนั้นนะคะ คนที่ไม่ต้องคุมอาหาร กินได้ทุกอย่างก็คือปรุงได้เต็มที่เลยนะคะ แต่ใครที่ปรุงต้องคุมอาหาร ที่มีความดันมีไขมันผู้สูงอายุนะคะ เราก็ต้อง drop เรื่อง รสชาติให้มันน้อยลง เราต้อง drop รสชาติให้มันน้อยลงนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินมาก เดี๋ยวไตก็จะถามหา เบาหวานก็จะมานะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องลดทุกอย่าง ตอนนี้ป้าถาก็คุณหมอให้ลดแป้ง ให้ทานเนื้อสัตว์โปรตีนแทน เพราะปกติป้าถาจะกินแต่เนื้อปลา กินปลากินไก่ ให้กินโปรตีนแทน ป้าถาก็เลย กินข้าวน้อยลง แล้วก็มากินผักผลไม้ กินพวกเนื้อสัตว์ เนื้อแดงบ้าง แต่เนื้อหมูป้าถาก็ คุณหมอที่รักษามะเร็งเขาก็จะบอกว่าให้กินเนื้อหมู หนึ่งสัปดาห์แค่ครึ่งกิโลนะคะ ป้าถาก็จะใช้ชีวิตกินมากไม่ได้ กินตามใจชอบไม่ได้ แล้วก็เครื่องในสัตว์ คนที่เป็นไขมันในเส้นเลือด เป็นความดันสูง ที่วิงเวียนศีรษะบ่อยๆ พอลุกหน้ามืดอะไรพวกนี้ เครื่องในสัตว์ทุกชนิดนะคะ ทุกคน <coughs> เขาจะมีค่าสูงมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครมีผู้สูงอายุอยู่บ้านเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วป้าถา ฝากกด love กดไลค์กด subscribe กับป้าถาด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอคลิปหน้ากับป้าถา <coughs> เจอป้าถาในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ